อันนี้คู่เปิดหัวนะเพชรอัศวินกับชนะเพชรนะครับคู่เปิดหัวคู่แรก103 ปอนด์ นะเอาไปผักป้อนอำนาอ่ะเกินจุด4นะอ่านนิดนึงโอเคแนะนำตัวครับผมแนะนำตัวทางบ้านก่อน
สวัสดีครับผมเพชรอัศวินทอพระ47ครับ
วันนี้เจอกับชนะเพชรเคยเจอไหม
ยังครับ
เห็นคลิปเขาไหม
ยังครับ
เขาเป็นมวยยังไงรู้ไหม
มวยเข่าครับ
มวยเข่าของเราประเภทไหน
เข่าครับ
เข่าเหมือนกันนะเป็นไงเราสูงเท่าไหร่ สูงความสูงสูงเท่าไหร่
ไม่จำครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
50พอดี
อายุปีนี้
15ครับ
ล่าสุดชกที่ดอนเมืองใช่ไหมนะชนะใครวันนั้น
ใช่ครับ
จำได้ไหม
ไม่
ร้อยเท่าไหร่วันนั้นชกร้อยเท่าไหร่
102 ปอนด์ครับ
102 ปอนด์ก่อนหน้านั้นชนะที่ดอนที่ไหนดอนเมืองเหมือนกันนี่
ใช่ครับ
ชนะใครวันนั้นพลิกด้วย
น่า พงหลวงครับ
วันนั้น102ไหม
ใช่ครับ
วันนี้103โอเควะ
โอเคครับ
มันใหญ่ไปไหมนิดนึง
ครับ
แต่เราก็ตัวใหญ่นี่
ครับ
นะ
ครับ
ลูกหลานจังหวัด
จะลา
คนยะลานะมาไกลนะ 2,000 กิโลได้ไหม
ครับ
นี่ไอ้ที่ดอนเมือง2ไฟได้อาชีพไปเท่าไหร่200,000ได้ไหม ได้นะ
นะ
ได้นะเอานี่วันนี้103เมื่อกี้เกินไปเท่าไหร่เกินไปจุดเท่าไหร่
จุดสี่ครับ
จุด4ใช่ไหม
ครับ
อ่ะฝากแฟนครับคนยะลานะครับเล่นยาวีเลย
ครับ ช่วยฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วย วันนี้เต็มที่ครับ
สู้เต็มที่ โอเคโอเคยาลาจริงๆมันต้องพูดยาวีนะ อย่าพึ่ง อ่ะแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับผม ชนะเพชรเกตเจ้ายิ่งครับ
ชนะเพชรมีกี่คนในค่ายตอนนี้
มีประมาณ 7-8 คนครับ
กูความกูซ้อมมาพอได้นะกี่วันรอบนี้อ่ะ
ผมเดือนนึงได้ครับเดือนวา
ซ้อมอยู่ที่ ปานาตะโก
ครับ
กี่ประมาณเดือนนึงเลยเหรอโอ้ซ้อมเยอะนะเราสูงเท่าไหร่สูง
สูง163ได้
น้ำหนักปล่อยๆ
อยู่ที่51ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
16ครับ
เราเป็นมวยยังไง
มวยเดินเขา
มวยเดินเข่านะมีอะไรหลักเหลี่ยมมีลูกบิดพวงมาลัยมีศอกมีอะไรไหม
มี
มีนะ
เกียวเสริม
ล่าสุดชกว่าที่
ชกที่วันที่
ชกที่ใต้ไหม
ครับ
วันนั้นชนะใคร
เสมอครับไปกับรถบดครับ
ที่สุราษฎร์เหรอแล้วก่อนนั้นทีนึง
ครับ ก็ชนะเจ้านาวีครับ
อีกครั้งหนึ่งอ่ะ
แล้วก็ชนะไอ้ ยอดขุนพลนะ
อ๋อแสดงว่าเข้าบางเทพกี่ไฟแล้ว
เข้ามานี่เป็นไฟที่4แล้ว
ไฟที่สี่ส่วนมากจะอยู่ราชดำเนินแต่อ้อมน้อยเคยมายัง
เคยมาแล้ว
เคยมาแล้วนะบรรยากาศรู้นะเป็นยังไงนะ
ครับ
อ่ะลูกหลานจังหวัด
ชุมพรนะ
คู่ต่อสู้มีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็
เห็นไหมเห็นคลิปเขาไหม
มาก็แก้ทางเรียบร้อย
แก้มาเรียบร้อยเราน่าจะสูงกว่าเขาไหมคิดว่า
ก็ไม่น่าจะสูงกว่า
เขาน่าจะสูงกว่านะใต้ด้วยกันเนี่ย
ครับ
อ่ะเรามวยจากจังหวัด
ชุมพรนะ
อ่ะชุมพรบ้านพ่อมหนาวกว้างเลยครับพี่น้องเชียร์เลยครับวันนี้
พี่น้องชาวชุมพรชาวจังหวัดทุ่งตะโก ช่วยฝากแรงใจแรงเชียร์ผมด้วยนะครับ
เต็มที่แน่นอนโอเคโชคดีน้องวามไป